สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางประเทศไทย พี่น้องทางลาวทางเขมร ทางอเมริกาใต้ ยุโรป โอเชียเนีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ เกาหลีใต้ก็ ฮ่องกงไต้หวัน สวัสดีครับ ก็วันนี้ช่วงเช้าเนาะ วันที่ 4 ก็ เข้าบ่ายเนาะวันนี้เข้าบ่ายผมเข้าบ่ายทำงาน แต่วันนี้จะพาพี่น้องมา ยาม เบ็ดขวดครับผมเบ็ดขวดเมื่อวานได้ลงไป ประมาณ40กว่าหลัง จะมีผลงานหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ครับก็ติดตามกันเอาเองเนาะ <laughs> ติดตามไปพร้อมๆกันครับผม ก็ ใช้เบ็ดใช้เหยื่อกุ้งครับกุ้งขาว จะมีผลงานไหมลองติดตามกันเลยครับผม ลุ้นกันเลยครับ หมายแรกครับหมายแรก จะมีผลงานหรือเปล่า โอ้โหตึงๆครับอยู่เปล่า น่าจะอยู่ครับ เอ้ยอยู่หรือไม่ โอ้อยู่ครับอยู่ครับอยู่ว้าวดึงเลยครับดึงเลยครับปลาช่อน ลุ้นกันยาวๆครับ ใส่ ช่อนครับใส่ อ้าวมาแล้วครับ สายปลาเค็มครับสายปลาเค็ม แรกก็มาแล้วครับ ผลงานเบ็ดขวด อันที่สองครับ อันที่สองครับใกล้ๆกันเลยครับ อันที่สองนี้ไม่ กินครับ สองวางไว้เลย อันที่สามครับ โอ้โหมีครับมีครับมีครับ มีครับปลาช่อนครับน่าจะเป็นปลาช่อน เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ ตั้งกล้องแป๊บครับ สายปลาเค็มครับ <laughs> สายปลาเค็มครับผม สายปลาเค็ม ต่อกันเลยครับ ต่อกันเลย หนืดหนืดเลยครับ อยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับ ใช้เหยื่อกุ้งครับกุ้งขาว โอ้ นี่หลุดครับ ข้างเรือนี่ครับ คุณจมเลยครับ อันที่สี่ ตูดจมเลยครับนั่นน่ะ อยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับ ต้องติดตามครับ โอ้หลุดครับ ที่ห้า อ๋อนี่อยู่ครับ วางไว้เลยครับ นี่อยู่ครับ เก็บแป๊บครับ อีกอันครับ อยู่หรือไม่ โอ้ อยู่หรือไม่ครับอ๋ออยู่ครับฮ่า ตายเลยครับ สายปลาเค็มครับ กินดีครับหรือว่ากินดีครับผม สายปลาเค็ม ถือว่ากินดีครับ ช่อน ป๊อก โอ้โห อันนี้ตูดโด่งเลยครับ พี่น้องตูดโด่งเลยครับ อยู่หรือเปล่าครับ โอ้โหหลุดครับ หลุดอีกครับ มาแล้วครับ ดูไอ้ตัวนี้ครับ อยู่หรือเปล่า ลากไปไกลครับ โอ้ พันแน่นเลยครับ โอ้ ปลาช่อนครับ โอ้ ไซส์โลครับไอ้นี่ ไซส์โลครับพี่น้อง อันนี้ไซส์โลครับพี่น้อง ไซส์โลครับ โอ้ ไซส์โลครับพี่น้อง ช็อตเด็ดครับ โอ้ ไซส์โลครับ ไซส์โล น้องไซส์โลครับ ไซส์โลครับพี่น้อง เหยื่อกุ้งครับ ดูครับ เปรียบเทียบขวดครับ ไซส์โลครับ ว้าว ไซส์โลครับ อ้วนตึ๊บเลยครับ อ้วนมากครับผม ไซส์โลครับพี่น้อง เก็บแป๊บครับ วันนี้พี่น้อง เบ็ดหายไปคันหนึ่งครับ ใส่จะลากไป ดูอันนี้ครับ โอ้โห พี่น้อง ไซส์โลอีกแล้วครับ พันตายเลยครับ ตายเลยครับ ไซส์โลอีกแล้วครับ <coughs> ไซส์โลอีกแล้ว พันตายเลยครับ เบ็ดก็หายไปคันหนึ่งครับผม สงสัยจะลากไป ใหญ่แต่หัว <laughs> ตัวอ้วนครับ สั้น เก็บก่อนครับ ดูตัวนี้ครับ น้องดูตัวนี้ อยู่หรือเปล่า หางเด่งเลยครับ โอ้หลุดครับ ไม่อยู่ครับผม เก็บอุปกรณ์ปั๊บ พี่น้องดูอันนี้ครับ ตูดโด่งเลยครับตูดโด่งเลย จะอยู่ให้หรือไม่ครับ ลุ้นกันลุ้นกัน ตูดโด่งเลย โอ้โหไม่อยู่ครับหลอกครับอันนี้หลอก ดูอันนี้ครับ นี่ก็ตูดโด่งเหมือนกัน ตูดโด่งเหมือนกันครับ โอ้ ติดอีกแล้ว เต่า นี่ก็ตูดโด่งครับ ตูดโด่งอีกแล้วโอ้มาแล้วครับโอ้ดูดูนู่น นอนอยู่ข้างบนเลยครับไซโลครับ ไซโลพี่เชื่อพี่น้อง ไซโลครับ อ๋อไซโลมาอีกแล้วครับ สวยงามครับสวยงาม ครับ ยอดครับสุดยอด อันนี้แหละครับ วันนี้ตึงครับ ตึงจะอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์แป๊บครับ น้องครับ ทุนหายไปแล้วครับ ต้องตาม รื้อค้นอีกแล้ว ทุนหายนี่ทุนหายครับ อีก3หมาย4หมาย อันนี้ อยู่ นั่นทุนหาย นี่เหยื่อหมดครับ ไม่ติด2 ไม่กินครับ มีผลงานให้หรือไม่ อยู่ครับ อยู่ครับ อันนี้อยู่ นึดนึดเลยครับ นึดนึดเลย อ้าว สวยงามครับ สายสวยครับผม สายสวย สายสวยครับ เก็บอุปกรณ์แป๊บครับ สรุปผลงานครับผม ปลาช่อนสายใหญ่สามตัวครับ สายปลาเค็มสี่ตัวครับ วันนี้ได้เจ็ดตัวครับผม สายใหญ่ครับ สุดยอดครับ สวยงามครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผม ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Luy da ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกระแทกไลค์ กดติดตาม ถูกใจก็กดแชร์ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ